ก้อนเลยตัวนี้อืมปั้มพิบมาเนี่ปั้มเปล่าเลยสบายดีทุกคนสวัสดีตอนดึกมากโมออกดูพี่น้องออกตอนไหนพอออกออกตอนชิปสิบเอ็ดโมงกลางคืนเดี๋ยวถาเบิงตัวน,นี้การน,นวดถ้าอ่าให้มันออกอยู่พอหยานหอดอื่นแจงพอนะก็จะออ,ออกเหมดตัวน,นี้กำมังออกในในสองตียง สองตัวนะจ๊ะทุกคนแฮตัวนี้กัสิบโมงอ่าสิบโมงครึ่งเนาะทุกคนเนาะสิบโมงครึ่งแล้ว <c ười> ก็ั่างชิอนทุกคนเออพดีมูออกดูอีพอเอิร <c ười> ์ดแดดลงมาเน,นี่ยเอาโม่แล้วอกค่ลังอแม่หนึ่งแล้วทุกคนย่างอีกแม่หนึง่งมูเอ้ยมันมันมันมีดูขันซ้มแม่แล้วทุกคนตอนนี้มันกำลังด้ออกไหนแม่หนึง่งแล้วทุกคนย่างอีกสองแม่ฮ่ มือน,นี้นอนดึกอ่าหรือว่าอาจจะไปนอนถ้าเฝ้ามูอออกลูกทุกคนเลยเจ็บหัวนะนอนดึกเจ็บหัวแด้นี่จ้าี๋ยวถ่าบนน้ำกันมืออื่นเสานทุกคนมาเ่าสิไรเจ็ดตัวทาบนน้ำกันอีกแม่หนึ่ง<ม>หันเป็นเป็นมูหวานแล้วก็แม่หนึ่งอีกมัทนอาอเป็นมือเมย์ทุกคนรวมทั้งหมดสามตัวมือน,นี้เลาสิมาเป็นอ่าเป็นอเนอียงโก้เป็นสัตตระเภททำขอดมู าาเป็นสัตว์ตัวแฝดทำขอดมูไปในตัเนี่ยนะทุกคนนะถาบนน้ำกันเบือนเสาทุกคนมันก็เสียใจเจ้าตัวแต่ว่าคืนนี้เฮานี้คือสิบริโอนเดียวนะทุกคนถาพอกันเบือนเสาเนาะโอ้ยเอาหอับออกว้าตะกรอนตพอดีใช้ดีดีนะอืมใช่ไหม yeah ุคสบายดีตอนเสาร์ค้องมือใหม่เนาะทุกคนหลังจากทีเมื่อคืนนี้เฮาเฝ้าลูกมูมาเบิดคืนเลยเนาะทุกคนจนบ่ได้อยู่ได้นอนเนาะทุกคนเนี่ยมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งบา่ามูเฮ้าปิดจังไดนะ๋เนาะทุกคนเนะาะกะเมื่อคืนนี้อ่า เกือบประมาณสองโมงกับสามโมงเราทุกคนจังได้นอนตีหนึ่งตีสองตีสองประมาณตีสองเลยทุกคนเฝ้าลูกมูจ้าเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิง่งเนาะทุกคนผลงานของเฮาเมาื่อคืนนี้ไปเดี๋ยวเฮาไปเบิง่งเนาะทุกคนมาเฮาได้ลูกูมูกันจักรตัวแต่ว่าตอนนี้เมย์มันนอนอยู่ทางดังกู้เห็นบ่ ทังดังนะลูกหมูองเฮากลายในหกตัวเนาะทุกคนในหกตัวที huh ่จริงมันในมันเจ็ดตัวเนี่ยมันตายมันตายอยู่ในถอมันตายอยู่ในถอเมมันตัวหนึ่งออกมาเนาะทุกคนเป็นกาย่างเลือแต่หกตัวเนาะทุกคนเมทําอิดเนาะทุกคนเมตัวทําอดได้หกตัวย่างอีกย่างอีกสามเมเนาะทุกคนย่างอีกสามเมที่ย่างกัแถดงออกมาดุนกันอีกสองสามเอเนาะทุกคนเพราะมันเสียออกลายลเดียกันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เม่ทำยีสตห่าออกเลยหัหกโตเราทุกคนเนาะ <c oughs> แมย์ทำยิสตออกเลยหกโ,โตจากทุกคนตายตัวหนึง่งเราทุกคนเชลาออยู่นะกะที่ออกก็คือมีแต,ต่มมตัวเมว่าเราทุกคนว่ามีแต่ผัวพ่อตัวมีแต่ตวัวเมเราทุกคนตอนนี้ก็คือปัญหาก,ก็คือเมมันโมไหกินนมทุกคนเมเมมันโมไ้กินน,ม,น,ม,น,ม,น,นมดูไอเม่์มันโมไฮดูกกินนมมันนะทุกคนทีน่พอแล้ก็ได้ไปซื้อไปซื้อเอานุ่ม อานุ่มหมูเนี่ยเนะทุกคนมาให้มันกินตอนนี้เมียมันก็นอนอยู่ okay. บก่าเขาไปเดี๋ยวมันหองพวกนี้มันเห็นนะมันหองเด้อเ้อยๆ้อขึ้นเป็นณ์สนันกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวเขาสิพาทุกคนไปป้อนนุ่มดูกันเอานุ่มให้ดูกินเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิเป็นเมียมูแทนแทนหมูเนาะทุกคนเนาะวันนี้เดี๋ยวสิจะเป็นเมียมูแทนหมูมันหัวให้กินทุกคนโอ้โหว่ามันเป็นยางคนนอนกินนี่ว่าเป็นน้ำเฮาแบบเอามันออกมาไวเอามันออกมาไวด่วนาะทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้นะเอามันออก มาใส่บอนอื่นมายันเมมเต็งนะเนี่ยน้มาออกไปมาที่นี่เขาโบนด์เอาไปใส่ไใบมันเป็นนอำนาะพวกนี่ก็ยังโม้คู่ก <c oughs> ันเอ่อเทอทับยิ <ceux> ้บที่เท <cold> ียนเทียนมูออกปลวกเราทุกคนเห็นหมูพันออกปลวกกับโม่เคยคู่กันว่ามันเป็นแดงไลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเอาไปปอนนุ่มดูกกันนะทุกคนเนาะไปกันเลยตัวนี้เมมมันก็นอนอยู่เบื้องในนี่เนาะทุกคนเป็นคอกตัวที่เท่านั้นนี่ เห็นบอกไปตะขามาไก่มันห้องโดดเดียวออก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 อันนี้จะยังอีกสองซับแม่แววมเราตะกุนที่ยังมัทันในเกิดนี่เดี๋ยวเขามาเบิ่งน้ากันต่อไปตอนนี้เขาจะไปปอดน,นุ่มดูก่อนเดินห่าวดวยตัวใหญ่ๆในตัวหมูนี่ทุกคนปอดนุ่มดูหมูก็จอมห่าจนอนจอมหมาหน่ออ,นอ่ะกินดีๆกินดีๆ ตัวนี้น้อยเอ้ามันออกบดอันนี้มันงตัอืมกินไปจิ้มจนม่ใช่ไหมดพี่อยาไปย้อนมาเอตัวนี้ออกก่อนมูไคะตัวนี้น้อยองหน้าได้มหน้าออกก่อน ปักเอออย่ให้ตะมอุ้มตียืติดเองนี่ตัวใหญ่ขึ้เองแลยืนติดเองแล้วโอ้โหีแบบเ้นะตอนนี้ นั่งกินวัวนมเนี่ยนะตัวนี้คือดูดปลีป่นเนี่ยมันนี่แต่สิกาตัวนี่กัดวัวนมดีดีอ่ะอิ่มนะตัวแรกแบบมันห่วเรือนี่มมันเ้าจกนนินกันนิดน่อยนี่ นี่ตัวนี้คนมันฝูเป็นฝูกินอาปักอาปักนั่งอ่ไรบ่ะกินบอลหนุ่มมวนี่ินะกินบอลหนุ่มมวกินบอหนุ่มมูนี่ มันกินเกีมันเกีเก๊ยน,นะเห็นบ่กินข้นมันปะกินขนมูบ่อะไรตัวนี้มัมีหอดคนนะตัวนี้ดังมันคือบ่มีคนนี่จะทำคนเห็นเปลี่ยนทำไมเช็ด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 เจอเพราะอะไรอิออ้มนะ เช็คออกดิมแล้วไม่ท่านดิมเลยอ่าทุกคนตัวนี้เฮากระป๋อนดูกโม้ข้างเฮาครบบมดทุกตัวแลนะ้วเนาะทุกคนเฮากะเอามานี่อบไฟไว้ให้มันอุนนะ่นเนาะทุกคนโม่ได้เอาไปใส่เมย์มันเนาะทุกคนเพราะว่าเมย์มันสิกัดมันคือบอบอแมนดูดเมย์มันสิกัดมันฉีกเย็บเนาะทุกคนก็เลยมาใส่ใไว้ สำหรับคลิปนี้ค่ะพิดพาดเบาพิษบาพบาดบนแรกอขอโทษขอแฟนาทุกคน้อสำหรับคลิปนี้ก่ะมี่สำนีจา่าเดี๋ยวขอกันคลิหนาจา่าบ๊ายบาย